สอง ส่วนประกอบของสวนน้ำตก เนื้อหาทั้งหมดในหัวข้อนี้อาจารย์อ้างอิงข้อมูลจาก คุณขวัญชัยจิตสำรวย ผู้เขียนหนังสือน้ำตกและลำธารในสวนและระบบให้น้ำในสวน โดยสำนักพิมพ์บ้านและสวน เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านระบบน้ำและการทำบรรยากาศสวยๆในสวนด้วยการทำน้ำตกและลำธาร สามารถจำแนกออกเป็นแปดหัวข้อ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ สองจุดหนึ่ง ตัวน้ำตก แบบธรรมชาติใช้ก้อนหินขนาดใหญ่เป็นโครงสร้างเพื่อเลียนแบบธรรมชาติที่สมจริง ส่วนแบบสมัยใหม่สามารถสร้างสรรค์รูปแบบได้หลากหลาย ตัวน้ำตกควรสูงจากระดับผิวน้ำในบ่อเลี้ยงปลาประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรถึง สอง เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่ประหยัดฐานรากและโครงสร้าง สามารถจัดให้สวยงามอย่างเป็นธรรมชาติได้ง่าย เหมาะสมกับพื้นที่จำกัดได้แก่บ้านทั่วไป น้ำตกที่มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ควรมีความยาวของฐานรับน้ำและเนินดินที่ทอดยาวออกไปไม่น้อยกว่า สองจุดห้าศูนย์ เมตร สามารถรับกับความสูงของน้ำตกได้ ในกรณีที่มีลำธารเป็นแนวตรงประมาณ สองจุดห้าศูนย์ เมตร และบ่อเลี้ยงปลาประมาณ สอง เมตร ควรจัดเตรียมพื้นที่ก่อสร้างที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า เจ็ด เมตร ตัวน้ำตกที่สร้างขึ้นเป็นกำแพงคล้ายแบบสมัยใหม่ สามารถจัดด้วยก้อนหินจริง เลือกใช้พืชพันธุ์เพื่อสร้างบรรยากาศของสวนน้ำตกแบบธรรมชาติ ซ่อนแอ่งพักไว้ในผนัง หรือเปิดช่องทางน้ำไหลลงมาในแบบธรรมชาติ ส่วนบริเวณชั้นล่างของกำแพงน้ำตกดังกล่าว สามารถใช้เป็นแอ่งรับน้ำก่อนไหลลงสู่ลำธารหรือบ่อล่างต่อไป การพิจารณารูปแบบการไหลของน้ำ ได้แก่ แบบกระโจนลงในบ่อล่าง แบบไหลรินอาบหน้าหินก่อนลงมา ควรคำนึงถึงการกระเซ็นของน้ำที่ออกนอกบ่อและการเติมน้ำในระบบ คำนึงถึงเสียงของน้ำตกที่เหมาะสมกับพื้นที่และการใช้งาน สำหรับการกำหนดจำนวนชั้นน้ำตกขึ้นอยู่กับความสูงและสัดส่วนของน้ำตกทั้งหมด โดยชั้นหลักและชั้นย่อยแต่ละชั้นไม่มีความจำเป็นต้องออกแบบให้มีลักษณะเหมือนกัน ได้แก่ แบบน้ำไหลผ่านแผ่นหน้าผา แบบน้ำเส้นไหลอาบหน้าหินลงมา แบบน้ำพุ่งกระโจนลงปะทะกับโขดหินด้านล่าง แบบใช้ก้อนหินแบ่งน้ำให้ไหลหลายทิศทาง สองจุดสอง แอ่งพักน้ำ สวนน้ำตกแบบธรรมชาติ จะเป็นชั้นน้ำตก แต่ละชั้นทำหน้าที่เป็นแอ่งพักน้ำ ไม่ทอดยาวเหมือนลำธาร ส่วนสวนน้ำตกแบบสมัยใหม่ จะซ่อนอยู่ในผนังน้ำตก เพื่อบังคับให้น้ำตกไหลเป็นผืนลงสู่ตัวบ่อ ขนาดและความลึกของแอ่งพักน้ำขึ้นอยู่กับรูปแบบและลักษณะการตกของน้ำ บริเวณขอบของแอ่งพักน้ำ ใช้ก่ออิฐฉาบปูนและกรุผิวด้วยก้อนหิน หรือใช้การเรียงก้อนหินเป็นขอบและเชื่อมด้วยซีเมนต์กันซึม ส่วนบริเวณด้านล่างของแอ่งพักน้ำแต่ละชั้น ควรเว้นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ สองจุดสาม แอ่งรับน้ำตก สวนน้ำตกแบบธรรมชาติ ตั้งอยู่บริเวณด้านล่างสุดของตัวน้ำตก ทำหน้าที่รวบรวมน้ำก่อนไหลล้นแยกเป็นธารน้ำที่ทอดยาวออกไป มีลักษณะกว้างและลึกกว่าลำธาร ตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติ มีทางสำหรับบังคับทิศทางการไหลของน้ำ สามารถออกแบบแอ่งรับน้ำตกให้มีขนาดกว้างและลึก เพื่อการเลี้ยงปลา การปลูกไม้น้ำ ทางเดินข้าม ส่วนสวนน้ำตกแบบสมัยใหม่ เป็นบ่อล่างสุดใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมวงกลมหรือเส้นสายอิสระอื่นๆ คำนึงถึงความลึกที่เหมาะสมกับการตกของแผ่นน้ำอย่างนุ่มนวล เพื่อป้องกันการเกิดน้ำกระเซ็น การกระจายน้ำที่ไม่สวยงาม รวมทั้งเสียงดังที่ไม่น่าฟัง ผู้ออกแบบสามารถตัดแอ่งรับน้ำตกออกไปได้ โดยกำหนดให้น้ำตกลงในบ่อปลาแทนแอ่งรับน้ำตก สองจุดสี่ ลำธาร สวนน้ำตกแบบธรรมชาติ ควรกำหนดช่วงความยาวและความกว้างของลำธารให้มีขนาดที่หลากหลาย ใช้เส้นสายที่คดโค้งสวยงาม เพื่อเลียนแบบธรรมชาติที่สมจริง ส่วนสวนน้ำตกแบบสมัยใหม่ ใช้เส้นตรงและเส้นโค้งที่ชัดเจนหรือตัดทอนเส้นสายออกให้เหลือความเรียบง่าย บริเวณขอบของลำธาร ใช้วัสดุสมัยใหม่ที่สวยงาม ผู้ออกแบบสามารถตัดลำธารออกไป ขึ้นอยู่กับรูปแบบและพื้นที่ สองจุดห้า บ่อ สามารถจำแนกออกเป็นสามรูปแบบค่ะ หนึ่ง ความลึกของระดับน้ำต่ำกว่า สี่สิบ เซนติเมตร การใช้ภายในอาคาร ในบริเวณที่ไม่ได้รับแสงโดยตรง หรือรับแสงทางอ้อมหรือแสงเทียมหรือหลอดไฟ การใช้ภายนอกอาคาร ในบริเวณที่ได้รับแสงจัด จะเกิดปัญหาความร้อน ทำให้ตะกอนลอยขึ้นผิวน้ำ และตะไคร่เติบโตอย่างรวดเร็ว จึงควรได้รับแสงแดดโดยตรงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง โดยเลือกใช้พืชพันธุ์ที่ต้องการแสงน้อย รับน้ำหนักไม่มาก พื้นบ่อโรยด้วยกรวดและหินหลากหลายชนิด เพื่อความสวยงามและเป็นธรรมชาติ สอง ความลึกของระดับน้ำช่วง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ใช้สำหรับบ่อเลี้ยงปลาทั่วไปที่มีขนาดเล็ก ในบริเวณที่ได้รับแสงแดดไม่เกินครึ่งวัน ควรมีระบบกรองที่ดี ก่อสร้างง่าย ประหยัดงบประมาณ และเลือกใช้พืชพันธุ์ได้หลากหลาย สาม ความลึกของระดับน้ำช่วง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรหรือมากกว่า ใช้สำหรับบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟและปลาขนาดใหญ่ คำนึงถึงการก่อสร้าง ความแข็งแรงของโครงสร้าง ระบบการไหลเวียน ระบบกรอง การพ่นอากาศ การปรับแต่งคุณภาพน้ำ สองจุดหก บ่อกรอง เหมาะสำหรับน้ำตกที่มีการเลี้ยงปลาสวยงาม เพื่อบำบัดน้ำให้ใสสะอาด มีขนาดไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสามของบ่อเลี้ยง มีข้อคำนึง ได้แก่ สัดส่วนห้องกรองที่เหมาะสม การวางระบบทำความสะอาดที่สะดวก มีฝาบิดมิดชิด ภายในบรรจุเครื่องกรองด้วยวัสดุต่างๆ ส่วนใหญ่ใช้บ่อกรองแบบสองห้องกรองเรียกว่าแบบญี่ปุ่นโบราณ ประกอบด้วยห้องกรองหยาบและห้องกรองละเอียด สองจุดเจ็ด บ่อพัก ซึ่งต่อแยกมาจากบ่อล่างสุด เพื่อซ่อนเครื่องสูบน้ำและระบบท่อ ขนาดขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องสูบน้ำและการทำความสะอาดภายในบ่อ ภายในบ่อพักควรแบ่งออกเป็นสองห้อง โดยห้องแรกใช้ผนังเตี้ย เพื่อดักตะกอนและสิ่งสกปรกต่างๆ ส่วนห้องที่สอง เป็นห้องวางเครื่องสูบน้ำที่ไหลมาจากห้องแรก หากไม่มีการแบ่งห้องหรือไม่มีการกั้นผนัง หรือใช้เครื่องสูบน้ำวางลงในบ่อโดยตรง จะเกิดการดูดตะกอนและสิ่งสกปรกขึ้นมาหนุนเวียน ทำให้บ่อขุ่นตลอดเวลาที่เปิดใช้น้ำตก สองจุดแปด พันไม้ สวนน้ำตกแบบธรรมชาติ เลือกใช้พันไม้ที่ส่งเสริมความเป็นธรรมชาติ เพื่อสร้างบรรยากาศของป่าเขาและน้ำตก ได้แก่ เฟิร์น ปรง คล้า ไม้น้ำ ไม้ริมน้ำ คำนึงถึงการควบคุมโทนสีของพันไม้ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน การเลือกใช้พันไม้ที่มีใบละเอียด มีเส้นอ่อนช้อยจะดูกลมกลืนกว่าการเลือกใช้พันไม้ที่มีใบใหญ่หนาหรือตั้งแข็ง ส่วนสวนน้ำตกแบบสมัยใหม่ ใช้พันไม้ได้หลากหลาย ไม่เน้นความเป็นธรรมชาติ คำนึงถึงความสวยงามและความต้องการด้านสภาพแวดล้อมของพืชพันธุ์